โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็มาอยู่กับ DGCTV นะ อ่า วันนี้ผมก็จะมาแป๊บหนึ่งครับแบตจะหมด อ่ะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดไข่ใหม่กันทุกคน อืม ไข่ใหม่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเป็นเวลาสี่ทุ่มนะผมก็ตอนผมไปก็ตอนไข่ใหม่จะมานะ ผมเห็นคน on ใน map ก็ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับผมไข่ก็ได้ทำการมาเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้มาทำการสิบฟองก็เลี้ยงนะครับผมเลี้ยงมันใกล้ฟักทุกฟองแล้วอะ อืม โอเค เลี้ยงแบบใกล้ฟักทุกฟองนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดก่อนละกันสามฟอง โอเคมา ฟองแรกอาบน้ำเดี๋ยวพาสัตว์ไปอาบน้ำแป๊บนึงโอเคครับผมมา เดี๋ยวให้สัตว์หายไปไหนวะไข่มานี่โอเค ฟองแรกครับทุกคน เออ ก็ทั้งมวลไข่ที่มาก็แบบว่ามังกรนะผมเป็นระดับ ultra rare เลยสำหรับ ไม่ใช่ระดับ legendary แบบที่ผมคิดไว้อะเออผิดคาดจัดๆเลย อืม เดี๋ยวทำการเปิดฟองแรกก่อนนะปึ๊บ ระดับอะไรอะปึ๊บ uncommon โอเค โอ้ชื่อว่าคิรินโอเคคิรินใช่ไหมโอเคครับฟองแรกคิรินเดี๋ยวใส่ดาวไว้กันนะ โอเคคิรินคือออกมาเป็นฟองแรกครับทุกคนโอเคเดี๋ยว น้องคิริน <laughs> มาทำไมอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปสนามเด็กเล่นเนาะ สนามเด็กเล่นโอเคเดี๋ยวว่าไป โอเคท่าวิ่งนะ ใครมันกิ้งอ่ะมันไม่ได้วิ่งทุกคนมันกิ้งเอา <laughs> โอเคฟองแรกเป็น uncommon นะ โอเค uncommon อ่าเป็น uncommon ตัวแรกโคตรเกลือ uncommon เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะนะแต่ที่เยอะก็จะเป็นอันดับ common กับอันดับ ultra rare ultra rare โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับฟองนี้โอกาส rare อยู่ที่โอกาส legendary อยู่ที่อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ยี่สิบฟองก็น่าจะมาการันตีเปล่าวะใช่ไหมยี่สิบฟองการันตีหนึ่งตัวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูก่อนแล้วกันนะครับฟองแรกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูก่อน ฟองที่สองแล้วดิเออมาฟองที่สอง ปึ๊บฟองที่สองมาแล้วครับปึ๊บ ตึบ เฮ้ยอุ้ยระดับอะไรหรอ rare โอเคระดับ rare นะทุกคน เป็นคล้ายๆแบบว่า ม้าม้าทะเล <laughs> เป็นตำนานชื่อว่าสักอย่างป่ะ อืม เมอร์เชลคืออะไรเมอร์อะไรสักอย่างขออภัยไม่เก่งอังกฤษ <laughs> โอเคตัวที่สองน่ารักทุกตัวนะเออยกเว้นตัวนี้ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบตัวเนี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน แล้วก็โรงพยาบาลโอเคเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลก่อน legend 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 กับ ultra rare ครับขอแค่นี้ ขอแค่นี้ legend กับ ultra rare ตึบ โอเคระดับ rare มา เฮ้ย ultra rare เหรออุ้ยโอเคอยู่ โอเคอยู่สามหัวมาแล้วโอเคอยู่ครับสามหัวของเรามาแล้วตัวแรกเออสามฟองได้แล้วครับหนึ่งตัวนะ สามฟองเองทุกคนมาแล้วหนึ่งตัว เป็นมังกรสามหัวเปล่าเออ ไฮด้าน้องคือไฮด้านะโอเคน้องชื่อว่าไฮด้าทุกคน โอเค ลุ้นมากทุกคนโอเคสามฟองแรกของเราก็ โอเคอยู่ถือว่าไปได้สวยอยู่นะโอเคก็เป็น uncommon rare ultra rare ต่อไปก็ต้อง legendary แล้วแหละ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ legendary มีโอกาสออกอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม มาดูกัน อ่ะได้หรือเปล่านะ โอเคมาแล้วครับฟองที่สี่ของเราฟึบโอเคตัวซ้ำ โอเคตัวซ้ำแล้วหนึ่ง <laughs> ซ้ำแล้วหนึ่งครับไม่เป็นไรครับนีออนทำนีออนเอานะ โอเคไม่มีไหม ครับผมมา จึบ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยตัวอะไรเฮ้ยตัวนี้สามตัวแล้วนะ น้องน้องมาสามตัวนะ <laughs> สามตัวแล้วนะ สามมาสามตัวแล้ว โหดับแรสามตัวเลยทุกคนโห ต้องเกลือต้องเกลือขั้นไหนอะ <laughs> สามตัวแล้วนะน้องน้องจะมาสามตัวนี้ไม่ได้น้องขอตัวอื่นมามั่ง อืม โอ้ดวงดวงดวงผมทำด้วยอะไรอ่ะ พี่น้องม้าไปสามตัวโอเค พี่โปรโมทช่องให้นิดนึงได้ไหมโอเคพิมพ์มาเลยครับพิมพ์ เฮ้ย สี่ตัวโอเคได้นีออนแล้วหนึ่งตัวแต่ไม่เอาตัวนี้ได้ไหม เฮ้ยโอเค ช่องโอเค เซนเซอร์ผมมี คลิปนี้ คืออะไรครับสรุป อ่า โอเคครับน้องขอฝากช่องนะโอเคครับก็ฝากไปติดตามเนาะช่อง อ่ะ <laughs> ฝากไปติดตามช่องน้องเขาด้วยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทำการเปิดแคนต่อนะเออช่องน้องเขาก็เมื่อกี้นี้นะครับถ้าใคร อยากดูหรืออยากติดตามน้องเขาเข้าไปกันได้นะผมอืมนี่นะ อ๋อ Epic Game Channel โอเคครับเดี๋ยวทำการเปิดฟองที่เท่าไหร่แล้วฟองที่แปดป่ะฟองที่เจ็ด ฟองที่เท่าไหร่แล้วอะ โอเคทุกคนมา เกลือสุดๆพูดเลย เกลือจะจัดเลยฟองที่เจ็ดละ เอ๊ะหรือฟองที่แปด เออฟองที่แปดละโอเค ขอเถอะ ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ โอ้ common พูดจริงครับ ผมเปิดไข่ฟองนี้นะ ผมไม่เคยเกลือขนาดนี้เลย เปิดไข่แบบเกลือมากทุกคน ถ้า legendary ไม่มานี่คือแบบว่าเน่ามากครับ โอเค มา ปึ๊บ เรียบร้อย common โอเค เอาให้สุด <laughs> เอาให้สุด เจอไข่ฟองนี้เอาให้สุดครับ เกลือจะจัดเลย แล้วก็
<laughs>
โอเคครับ เต้นบูชาไข่ เต้นบูชาไข่
And I dream about you from time to time.
ยังไงครับ อืม
Wake up thinking that you're still mine.
ยังไงต่อครับ โอเค มา เราจะมาทำการเต้นบูชาเรียกระดับ Legendary กัน <laughs> โอเค มา เราจะทำการเรียกบูชากันทุกคนมา พร้อมยัง พร้อมยัง สุ่มเลย โอเค พร้อมยัง พร้อมแล้ว ฟองสุดท้าย เออ ปุ๊บ เนสซี่ <laughs> มันก็ใช้ได้ โอเค ไม่เป็นไรครับผมก็สิบฟอง ครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าถ้าอยากทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เกลือกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับสิบฟองของเรานะครับผมสิบฟองระดับ Legendary โอกาสก็คือห้าสิบกับห้าสิบการันตีหนึ่งตัวสรุปก็คือไม่ได้ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรผมก็ได้เนสซี่มาจำนวนสองตัวนะผมแล้วก็ได้ น้องม้า ม้าโอเคได้น้องม้ามาจำนวนสี่ตัวก็คือได้นีออนแล้วหนึ่งตัวคือน้องกระต่ายอีกหนึ่งตัวนะผม กราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะ ก็ถ้าไม่มีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะ ก็หายกันไป นานแสนนานเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ อ่า ผมจะกำลังจะทำเกม Free Fire ด้วยนะ บอกไว้แค่นั้นแหละครับละบ๊ายบาย